อย่างตง้มเหาทุกคน,นกสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกุสุกคนยินดีตอนทับเข้าสู่สองน้องเปิลสาวผู้ไทยคือเกา่าเลยทุกคนมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์ทุกคนบ่ได้ไปไสยูเฮิร์นเลย่ะอันเมเปิลเพินไปขายมัน้วเพินอัน อันซื้อตี่มไก่มาเห็ดต่าใส่เส้นร้อนทุกคนแต่ป้นปนโบจะกินต่าแล้วนะกินตําหลายกินต่าจนสิคู่มือปนนะก็เลยสีอันต้มติ่มไก่ใส่เส้นร้อนเอาวันนี้ก็บ่ได้แต่งหน้าทุกคนสภาพหนอดอยู่บนะ่เนานออือก็ได้อยู่โอเคได้อยู่ยังไ่ได้แต่งบ่ได้แต่งหน้าทุกคนเอยคือแบบไปมึงเห็นแต่ละม้อก็แต่งแต่หน้านะมก็คือเยอะพักหน้าให้แบบ พักหน้าให้อันไปเจอกับอันกันแดดแน่แล้วก็ตอนนี้ก็ห่ากำลังต้มตินไก่ดุต้มตินไก่แล้วเปิ้ลกระซิไใส่ใส่ผกอันนี้เครื่องปรุงอีกอย่างนี่ต้มใส่ถงอ่ะว้าวแ้ก็แต่แม่เพิลแต่แม่เปิ้ลเพินสีต่ำอ่ะทุกคนเลยแม่เ่าเปินสีต่ำทุกคนเอาเพ็ด แม่โล <ừ. S 2> ่เส้นละบ่ยังเนาะเจ้าพระเจ้าพระเจ้า นั่นได้ไหมขาเห็ดเสรีโซนนะคะบนได้ล้างดีไหมกินกระมูนผ่าก,กันขี้ว่าซัน นีางมีเล้างแล้วหรอเล่าไีบกนล้าง Beload, cái hang up, yêu thương nó sẽ không có hiệu quả được không

กใช่ประสาทจะจัดมากแต่เราจะเป็นแบบไม่จัด <c oughs> อันนี้ต่ำมัน,นต้มเมน่าล้างกระเทีย <c oughs> <c oughs> นั่นไปแล้ววันนั่นสาเป็นละมากมากทงหอ,อตุมนะทุกคนปอ,อันนี้ของทางอันนี้ของแมก่กับหลานอบอยเอิญทุกคนกินน้ำแน่มาเด้อกินตั้วันนี้ไช้คือเธอเนี่ยไปตะแซ่ท่านทุกคนเดินมาแล้วแซ่คือสีเพ็ดขนาดขนาะด แดงนำมะกอกไอ้เจ๊แดงนะำมาอเรนอิ่มแล้วก็มาหินน้ำ,นำอบอนนันทีุ่กค น้ำด้โลกเลยโหซบลูนี้เสอะ คุณบะฉี่ไปตรวจ กินกระเลมรถจนให้นะ่ะลัดรถกระเลมบมทันทุกคนห้องักเไปซื้อันแล้วม่ยายให้ยีกินกระเลมทุกคนเลยอันนี้อู่หนเนย เสือมาเอื่นไปนคู่เทียดตาสาวเนาะนไปป้องไปมองมาหาไป ไปส่อืมไปส่ยโอ้นี่ทุกคนเมื่อแรกนี่อาหารเฮาได้แล้วนี่ตีนแมวเด้อมึงมึงมึงเต้นโชดูเต้นโซด

มานเอะมันเถมนเวันน okay, okay. okay. uh, oh, ี้เปิรนกระหอตงพักมันต่อกปนะทุกคนด้วยสักคลิปนี้ขอาจูไปเพลงช้ำไปนะทุกคนฝากติดตามอย่างยิ่งขอเป็นกำลังใจให้เปิรนที่คลิปต่อไปนอทุกคนด้วยกันในหบ๊ายบาย